ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชม <laughs> ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในเกมนะครับกับ Jukucrush แปดอีกแล้วนะครับผม ผมจำไม่ค่อยได้เลยว่า อี พี ที่แล้วเราทำอะไรนะครับ นะ ผมว่าเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกหน่อยนิดนึงนะครับ อืม ปกติดีนะครับผม ใช่ไหมน้องแมว อืม โอเค ปกติดีนะครับ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะ อ่า วันนี้ผมจะไปทำเขาเรียกว่าเป็นห้องนะครับ วันนี้ผมจะไปสร้างห้องนะครับ แต่ อ่า คุณผู้ชมเคยเห็น อ่า ดูเคยดูสตรีมเมอร์ไหมที่แบบ สตรีมเมอร์เขาจะมีแบบว่า อ่า มีเขาเรียกฉากเขียวใช่ไหมอ่า ฉากเขียว ใช่ เดี๋ยววันนี้ผมผมจะมาทำฉากเขียวครับผม เพราะนะเพราะว่าผมไม่มีฉากเขียวเลย ผมก็เลยอยากสร้างนิดหนึ่งเนี่ย นะแต่ว่าเราจะไม่ทำเป็นแบบเป็นฉากเฉยๆนะ เราจะทำแบบเป็นสตูดิโอใหญ่ๆนะครับ อ่า ซึ่ง เราเคยทำไปแล้วนะครับผมฉากเขียวนี่เป็นแผนที่สีเขียวนะครับ ก็คือถ้าเอาเรามาเอามาติดกับ map เนี่ย เอ้ยมาติดกับ item frame มันจะเป็นอย่างนี้นะครับนะ ถ้าเราติดเยอะๆมันก็จะแบบว่า มันก็จะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะมันจะกลายเป็นเหมือนแบบเป็นฉากนะ เป็น background ได้เห็นไหม ก็เดี๋ยวเราต้องทำเยอะๆหน่อยนะ อันนี้เรามีแค่นี้เองนะฮะ ก็มันทำเยอะๆได้โดยการเอาไปขยายกับ map นะครับ ก็เดี๋ยวผม ผม craft map แป๊บหนึ่งนะฮะ ก็เราลงมาฐานรับบัญชาการข้างล่างแล้วนะครับ มันจะมีตัวขยาย map อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ cartography table นะครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้อง craft แผนที่ก่อนนะ วิธีจะขยาย map ไม่ใช่ขยาย map มันเขาเรียกว่า copy map นะครับ ซึ่ง เอ่อพี่ทูมานะครับ ให้ไฮ ให้ไฮภาษาไทยด้วย ก็ ผมหากล่อง craft ไม่เจอกล่อง craft ผมไปไหนเนี่ยนะฮะแล้ววิธีการขยายก็คือ เราก็มาที่ cartography table นะครับ แล้วก็เอา map ใส่ไปนะครับ เป็นสีเขียว จากนั้นเราก็เอาอันนี้นะฮะ มันก็จะ copy นะครับ แล้วกดอันนี้ออกมา อ่าฮะมันก็จะ copy ออกมานะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมทำให้มันเยอะๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน ทุกคนครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงจุดพลุ แถวๆนี้นะครับ คาดว่า นั่นไงพี่ทูมาจริงด้วย <laughs> ว่า ว่างก็ได้ ว่า เข้ามาในดิสหน่อย ฉันเข้าบ้านนายไหม <laughs> ฉันจะยายายา เดี๋ยวผมเข้าดิส
โดยการบุกรุกนะครับ งั้นก็มา เร
พี่จะบุกรุกอะไรผมก่อน
นายอยู่ที่ไหน
โอเค เรากลับมาแล้วนะครับทุกคน หลังจากที่ไปหาพี่ทูมานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับ อ่า ก็ใครอยากดูอยากรู้ว่าผมไปทำอะไรกับพี่ทูมาเมื่อกี้ก็รอดูคลิปหน้านะครับผมนะ ซึ่งอ่าของที่จะใช้ในการทำ green screen ผมก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือนี้ครับ เอ่อ ไอ เอ เอ็กซ์ พี อันนี้ไม่ใช่นะ เดี๋ยว <laughs> เอ เอ็กซ์ พี อันนี้เดี๋ยวผมต้องเอาไป เอาไปหยอดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็เนื่องจากเราเตรียมของเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยแล้วกันเนาะ ก็ เดี๋ยวผมให้ของอ่า ของรางวัลเลยแล้วกันเนาะ ซึ่งของรางวัลที่ผมจะให้ในคราวนี้จะเป็น อ่า เอาเป็นอะไรดีทุกคน เป็น Nether Star สักอันหนึ่งแล้วกันเนาะ นะ คนน่าจะอยากได้อยู่ละมั้ง อ่า เราอาจจะให้เพชรบ้างนะฮะ เพชรถึงมันจะเหลือแค่นี้แล้วนะ แต่ก็ให้แล้วกันเนาะ ให้เป็นรูปบวกเลยนะ เพื่อความสวยงามนะ จากนั้นเราจะให้เป็นเพชรเม็ดเล็กด้วยแล้วกันเนาะ อ่า เขาเรียกว่า ช็อปแหลกแหกกระเจิงครับผมนะ โอเคนะครับผมก็เรามาถึงสถานที่เกิดเหตุกันแล้วนะครับ อ่า สดชื่นจริงๆเลยฝนตกด้วย อ่า ก็ ตรงนี้นะครับจะเป็นบ้านของเอ่อ GucciGuy นะครับ ถ้าผมเข้าใจถูกนะ นะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่กันหลายคนเหมือนกันหรือเปล่านะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นบ้านนะครับ นะ น่าจะเข้าเฟือกอยู่ด้วยนะครับ อ่า นี่ครับ ก็จะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ ที่เหมือนจะ เป็นอะไรนะ ใช้อุปกรณ์ เอ้ย ใช้เฟอร์นิเจอร์จาก อ่า ทูถาวรนะครับผมนะ เนี่ยร้านทูถาวรล้วนๆนะครับ อ่า ถือว่าเป็นบ้านที่สวยงามนะครับผม แต่วันนี้เราจะมาเปลี่ยนให้บ้านหลังนี้นะครับ กลายเป็นสตูดิโอนะครับผม เป็นสตูดิโอที่มีแบบว่าฉากเขียวนะครับ อ่า green screen นะครับผมเนี่ย ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ ผมจะเริ่มจาก อ่า ห้องลึกสุดเลยกัน ห้องลึกสุดตรงนี้จะเป็น ห้องน้ำอันนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถทำ green screen ได้ยังไงบ้างนะครับ อ่า ตรงนี้มันก็จะแบบอันนี้เนาะ แล้วก็จะมาเริ่มทำ green screen กันเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะทำให้เซิร์ฟระเบิดยังไงหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าระเบิดยังไงก็ขอโทษไว้ก่อนด้วยนะครับ อ่า แล้วก็จะทำเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ อ่า จะสังเกตได้ว่าค่อนข้างสวยงามนะครับ นะ ถึงไฟถึงสีมันจะแบบว่า อ่า มีหลายสี เพราะว่า อ่า เขาเรียกว่าความสว่างมัน อ่า มันไม่เท่ากันนะครับ คือมันอาจจะแปะไม่หมดหรอก ผมอาจจะทำแค่ นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย อาจจะทำแค่ห้องห้องเดียวนะครับ ให้เป็นห้อง green screen นะครับ อ่า เหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะครับผม นี่ตรงนี้ ถือว่าสุดจัดประหลัดขิกเลยครับผม อ่า ตรงนี้เราก็จะแปะไปด้วยแล้วกันเนาะ และนี่คือห้อง green screen นะครับ แห่งแรก นะ ในบ้านหลังนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะทำทั้งบ้าน แต่ว่าบ้านเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะ เออ อ่า ตรงนี้ผมอาจจะปิด อ่า เขาก็จะจำบ้านตัวเองไม่ได้นะครับ โอเค นี่เข้ามาก็แบบ ฮะ Where is this <laughs> อะไรประมาณนี้นะฮะ รับรองว่ามันต้องออกมาดีนะครับ ทุกคน ไม่ต้องห่วงเลยอันนี้ อืม ก็ สวยงามนะครับ ใกล้จะเสร็จละนะ ผมอาจจะต้องทำให้มันสว่างอีกหน่อยละมั้ง เพราะว่า รู้สึกว่ามันมืดอะ <laughs> มันมืดมากเลย มันเลยกลายเป็นแบบตารางตารางแบบนี้นะ ผมว่าถ้าผมทำให้มันสว่างมันน่าจะสวยกว่านี้นะ เดี๋ยวเราลองดูดีกว่า ตอนนี้แมปผมน่าจะใกล้หมดละ น่าจะพอดีมั้ง น่าจะพออยู่ แล้วเราก็จะเว้น เว้นเขาเรียกว่าเว้นโต๊ะคอมตรงนี้ไว้ เว้นคอมไว้นะ เพราะว่า จะได้แบบว่า ให้รู้ว่าแบบเป็น stream นะ อะไรเงี้ย stream อยู่นะ เดี๋ยว ชิป โอเค เว้นคอมไว้อย่างเดียว เออ คอมมันเป็นไอ้นี่อยู่แล้วนี่หว่า คอมมันเป็นป้ายอยู่แล้ว มันเลยไอ้นั่นไม่ได้นะ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับฉากเขียวของ GucciGuy อันนี้มาไงเนี่ย มับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นฉากเขียวนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็ยังแปะได้อยู่กันเนี่ย <laughs> ไม่เอาแล้วกันพอละ อ่านะ เป็นฉากเขียวนะครับ ก็คือ นี่ เป็นฉากเขียวทั้งห้องเลยนะครับ นี่รวมถึงห้องน้ำภายในห้องด้วย นะครับ ก็จะเป็นห้องฉากเขียวที่แท้ทรูนะครับ ก็สามารถมา stream ตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยเป็นฉากเขียวหมดเลย <laughs> จะ stream ตรงไหนก็ได้นะครับ stream มุมนี้หรือว่ามุมห้องน้ำก็ยังได้เลยนะครับนะ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันมี sink หรือเปล่า อ๋อ มี sink แล้วตรงนี้มันจะ โอ้โห นี่ครับ มันมองแล้วไม่เห็นเลยครับ เห็นไหม เนี่ย เขียวอีแล้ว <laughs> นะ เหมือนอยู่ในแบบคนละเกมหรือว่าใส่ texture pack อะไรอย่างนี้เลยเนาะ เออ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้รางวัลนะ ให้ของปลอบใจให้ อ่า ยังไงดี แปะพื้นแบบนี้แล้วกันนะ <laughs> เอ หก แบบนี้เลย ตรงๆ แปะป้ายด้วย ปึ๊บ อ่า ฉากเขียว เล็กไปเปล่า <laughs> ฉากเขียวเล็กไปเปล่า นี่ชาเขียวเล็กไปเปล่านะครับนะแล้วก็มีอันนี้เป็นเหมือนแท่นอ๋อสวยงามสวยงาม ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้สำหรับ การ prank ครั้งนี้นะครับ การ prank นี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามช่อง GucciGuy ไว้ด้วยนะครับผมนะ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ แล้วก็ฝากไปอ่าไปคอมเมนต์บอกกายนิดนึงนะครับ ว่าบ้านตัวเองเป็นไงนะครับตอนนี้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้ก่อนนะครับผมนะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย